สวัสดีครับท่านผู้ชมกับเกม Trickcal Chibi Go อะไรกันนะครับผมก็เป็นเกมเพิ่งเปิดใหม่นะครับผมบอกเลยนะครับว่าตอนผมเล่นเกมนี้แล้วรู้สึกยิ้มแบบปากแบบยิ้มยิ้มตลอดเลยผมคือแบบมันน่ารักมากเลยเกมนี้นะครับเซเว่นนงเซเว่นไนท์เกมคนอื่นเขาคงเล่นกันแต่ผมไม่เล่นด้วยผมเล่นเกมนี้ดีกว่าเกมนี้คือแบบชอบงานภาพมากนะครับผมดูแบบความน่ารักของตัวละครนี่คือแบบว้าวมากนั่นคือชอบอะแบบผมชอบมากผมชอบอะไรอย่างงี้มากเลยนะท่านผู้ชมคือความน่ารักความคาวาอี้แล้วก็แบบดึงสามารถดึงแก้มได้เห็นว่าเนี่ยดูเราสามารถมาดึงแก้มตัวละครได้ด้วย What the hell Oh my god
未練が傷つきます。
โคตรดีดูดิเห็นปะโอ้โห
あんたも私を引きつけろ。
ความนุ่มนิ่มนี่มันอะไรกันมันดีมากเลยอะดูเดี๋ยวหยิกแก้มได้ด้วยนะครับผมโอ้โหเกมนี้คือแบบ
あの女が引っ張る？どうやって？
สุดจัดสุดจริงบอกเลยตอนผมเห็น
祈りました。
trailer เกมนี้ปล่อยมาแล้วคือแบบกูอยากเล่นมากๆในใจคือแบบอยากเล่นเว้ยรอเปิดนะผมซึ่งวันนี้ก็เปิดให้เล่นแล้วนะครับซึ่ง สนุกมากนะครับผมก็ผมเพิ่งเคลียร์ stage 1ไปเองนะผมก็ยังมีอีกหลายคอนเทนต์ที่ผมไปเล่นเปิดหานะครับผมก็
終わらせに行きましょう。
บอกเลยเดี๋ยวตั้งใจเล่นเลยหลังจากนี้แบบโอ้โหเกมนี้มันแบบเติมเต็มความสุขให้ผมได้เยอะมากเลยนะท่านผู้ชมแบบด้วยความน่ารักความแบบอยากหยิกแก้มที่มันแบบโอ้ยมันดีดีมากเลยนะครับผมก็คลิปแรกเกมใหม่ในวันนี้นะครับก็ต้องมาเปิดกาชากันอยู่แล้วนะครับผมซึ่งมาเราจะเปิดตู้2ตู้กันนะครับผมก็คือตู้มือใหม่นะครับผม5 multi แล้วก็ตู้ pick up ตู้นี้เลยนะครับผมกับตู้ตัวละครชื่ออะไรนะ โยมิใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด rate กาชาเกมนี้มันเท่าไหร่อ่ะ rate กาชา 3% นะครับโยมิ 0.6 เปอร์โอ้โห 0.6 เปอร์ถามว่าเป็น rate กาชาที่แย่ไหมนะครับมันไม่แย่นะเว้ยท่านผู้ชมมันก็ยังถือว่าดีดีกว่าเกมบางเกมที่แม่ง 0.1 อ่ะใช่ดีกว่าเกมบางเกมที่เป็น 0.1 นะครับผม 0.6 ถือว่ายังพอรับได้นะครับผมก็ไม่ได้แย่เลยนะครับ rate กาชาเกมนี้ก็ หวังว่าในวันนี้เนี่ยเราจะดูดีกันนะครับผมโอ้โหคลิปแรกในเกมนี้ผมก็รอคอยให้แม่งเปิดมานานมากแล้วก็อยากเล่นแบบอยากเล่นมาก คือแบบมันเกมมันดีเนี่ยดูดิหยิกแก้มได้ด้วยมันสุดยอดมากอะดูดิโอ้โห
この試練もまた
แม่ง มันดี
月様のお導き。
ดูดีมากเลยดูดิ
この試練。
คือแบบงานภาพ art style คือกินขาดนะครับแบบโอ้ย มันเติมเต็ม หัวใจผมได้ค่อนข้างดีมากเลยนะครับผมแบบโอ้โห โอเคมาเปิดกาชากันเลยดีกว่านะผมท่านผู้ชมตู้ rookie ก่อนเลยนะครับมี rate ไหมเอ่ย 3% เหมือนกันนะครับผมซึ่งตู้ rookie มาได้แค่5ครั้งนะครับซึ่งผมก็ทำ quest แล้วก็เก็บตั๋วมาครบแล้วเนาะก็หวังว่า คลิปนี้นะครับผมคลิปแรกของเกมนี้นะครับผมก็จะได้ตัวละคร3ดาวมาหลายๆตัวเลยยิ่งดีนะครับเพราะว่าอยากจะเอาไปจัดทีมเล่นเกียร์ทหารนู่นนี่โน่นนะครับผมก็มาดูเลยดีกว่านะผมว่าคลิปนี้เราจะได้ตัวละครอะไรมาบ้างกันนะครับผมมาเปิดกันเลยดีกว่านะครับผมท่านผู้ชม โอ้โหครับอันนี้ไม่ใช่เปิดกาชาก็ดีนะ เห็นปะ ต้องหยิกแก้มใช่ แอนิเมชั่นเปิดกาชาต้องหยิกแก้มโอ้โหนี่มันแบบสุดจริง <laughs> คือแบบแค่เห็นนี่แค่แอนิเมชั่นเปิดกาชากูก็แบบซื้อผมซื้อเอาไปเลย เอาไปคือแบบไม่ไหวแล้วมันดีมันดีแล้วเราก็มาหนึ่งแก้มนะครับผมโอ้โห my god my god สุดยอด นี่แหละโอ้โห นี่มันสุดยอดจริงเกมนี้ อ่ะมีแสงไหมเอ่ย โอ้โห ไม่มีแสงอย่างนี้น่าจะเกลือปะ เกลือนะครับผมปกติเนี่ยเวลาหนังสือหล่นลงมาจะมีแสงสีรุ้งนะครับผมถ้าเกิดว่ามันได้ของดีนะ ดูจากทรงแล้ว น่าจะเกลือแต่ตัวละครดีไซน์มาได้ดีมากนะครับผมน่ารักทุกตัวนะครับ
ベール、
โอ้โห
あ、メゾン、
อ่ะ
メゾン。
multi แรกก็เกลือไปนะครับผมไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าตู้นี้เป็นตู้มือใหม่นะครับผม ก็ไปกันต่อนะครับผม multi ที่2เลยดีกว่า ขอหยิกแก้มหน่อยได้ไหม มา ดูซิจะมีหนังสือลุงไหมนะครับผมปุ๊บ ไม่มีโถ่เอ้ยเกลืออีกแล้ว เสียดายจังโถ่เอ้ย ผมไม่รู้นะครับว่าแอนิเมชันเปิดจากเกมนี้จะมีแค่แบบหนังสือตกมาแล้วมีสีรุ้งไหมหรือจะมีอย่างอื่นมากกว่านี้อีกนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
パトラ、
ก็ต้องรอดูเผื่อมีอะไรที่ผมยังไม่เคยเห็นนะครับผม
ベール、
อุ้ย บิ๊กวูด ตัว
メゾン、
ใหญ่จัง
レイジー、パトラ、ベール、
นอกจากตัวละครสาวๆให้หยิกแก้มแล้วก็จะมีตัวพวก
あなた。
monster แปลกๆให้เรามาเล่นด้วยนะครับผม ไปกันต่อ multi ที่3นะครับผมท่านผู้ชม ขอหยิกแก้มหน่อย ชึบ อุ้ย มานี่ไงหนังสือลุงโผล่นะครับผมโอเคมีน้องบินมาชนหน้าต่างด้วยนะครับเมื่อกี้ โคตรดีเลยเกมนี้แบบแอนิเมชั่นเปิดกาชาดีมากนะฮะ
メロナ。
ดูซิว่า3ดาวตัวอะไรนะครับผม อุ้ย
モナティアムでの公務はすべて
มีใส่ Scouters ด้วยเหรอ
私を経由するようになっています。私の名前は
ชื่ออะไร
アメリアです。
อุ้ย
助手のアメリアです。
อเมเลียนะครับผมเอ้ยดูเป็นเลขาเลยอ่ะ
何のご用でしょう。
อุ้ยดูดีจังโอเคนะครับผม
ベール、SP パトラ、ベール。
โอ้โห โอเค ก็ให้ไปเลยรีวิวเกมสนุกนะครับเกมนี้อ่ะกันต่อนะผมอีก2 multi จะมี3ดาวผมมาอีกไหมนะครับมาดูกันดีกว่า หยิกแก้มหน่อย ยิบ ไม่มีหนังสือลุกเลยเหรอโถ่เอ้ย เพิ่งออกมาแค่ตัวเดียวเองอ่ะ
メゾン、パトラ、ベール、
ดูหน่อยซิมีอะไรไหมเอ่ย2ดาว
ベール、タイダー、パトラ。
メゾン。
โอ้มีถือปืนถือเคียวนะครับผมตัวละครโอเคไปมาสุดท้ายกับตู้มือใหม่นะครับผม มันจะมีแอนิเมชันอื่นไหมเอ่ย ชึบ มา3 ดาวเอาอีกแล้วนะครับผมตัวที่2กับตู้มือใหม่โอเค มา เดี๋ยวดูเลยตัวอะไรเอ่ย
バトラ。
น่ารักมากเลยอะน่ารักจริงนะเอาจริงเกมนี้มันน่ารักมากนะ
キッチンでも真剣に。そう、カレン。
ชื่อตัวละครก็ดีนะเอาจริงชื่อตัวละครก็น่ารักนะครับ
メゾン。ベル、ベル。
3 ดาว
うんうん
มีบางอย่างเขียนมันอยู่บนพื้นเอ๊ะใครเอ่ย
うんうん。ガビア。
อุ้ย
うん。
กาเบรียนะครับผม ดูดีแฮะ โอเคมาต่อไปนะผมตู้ rate up นะกันนะครับผมกับตู้โยมีนะครับก็ไปเปิดกันแค่4 multi เนาะส่วนเพชรฟรีที่เหลือผมอยากจะเอาไปทำอย่างอื่นมากกว่านะครับผมเพราะว่าเกมนี้มันเพชรมันก็ค่อนข้างหาจะยากนะครับก็อยากจะเก็บเพชรไว้ทำอย่างอื่นดีกว่านะครับผมแบบไปซื้อของอะไรอย่างนี้นะครับก็เปิดตู้ rate up แค่4 multi พออย่างที่มีตั๋วอยู่ตอนนี้คือ43ตัวก็คือ4 multi เนาะก็ไปดูกันเลยดีกว่านะผมท่านผู้ชมดูซิว่าจะได้ตัวละคร rate up หรือเปล่านะครับซึ่งผมไม่รู้นะว่าเกมนี้เนี่ยมันต้องเปิดซ้ำเยอะๆไหมในการปั้นดาวเพิ่มนะผมเพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันไม่รู้นะเปิดซ้ำปั้นดาวเพิ่มแล้วมันจะเก่งขึ้นเยอะแค่ไหนผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะอ่ะหยิบแก้มหน่อยชึบ อ่ะโถเอ้ย แต่ก็หวังยากแหละนะผมเพราะว่า rate กาชาเกมนี้มันแค่ 3% เองนะครับมันก็ค่อนข้างจะน้อยอยู่พอสมควรเลย มันก็จะออกยากเป็นอย่างนี้ก็ถือว่าปกติจริง
バトラ。
บางเกม 1% น่ะกูก็เคยเจอมาแล้วอ่ะ
キッチン、メゾン。
<laughs> นะมันก็หนักเอาการอยู่บางที
メイ
3% ก็ยังพอรับได้ยังพอรับได้นะครับ <laughs> ไปกันต่อที่ multi ที่2นะครับผมกับตู้ rate up โยมินะครับ หยิบแก้มหน่อยสิยืบปับ อ้าวหนังสือมึงไม่รู้ไงกูเลยเหรอโอ้โห อะทำไมอย่างนั้น
バトラ、メゾン、SP、メゾン、ジュミー。
อุ้ยจูบี้พึ่งน้อยอุ้ยพึ่ง
虫じゃないんだビン。
แม้แต่พึ่งก็ยังน่ารัก
バトラ、
ชิดพึ่งน่ารักจังอะโอ้โห
ベル、メゾン。
น่ารักมากเลยอะ อ่ะโมตีสามนะครับผม มาหนึ่งแก้มอีกแก้มหน่อยดิอย่าเพิ่งนอนหลับ มา โยมิหรือเปล่านะครับผมดูกันดีกว่า <laughs> เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง มา ชอบจังตัวละครแบบ <laughs> น่ารักน่ารักแล้วมาทำหน้าแบบหน้ามีมนะฮะ <laughs> โอ้โห
ベル、メゾン、
มาดูสิ
ベル。
ใช่ไหมโยมิ ใช่หรือเปล่าวันนี้
ないわ。
ฉันไม่ยอมรับเรื่องนี้หรอกนะ
私の名前のこと？
ชื่อของฉันท่านนายถามอย่างนั้นเหรอ
シルフィール。竜族の2 番手、
ซิลเฟียนะครับผมหลุด
シルフィール様よ。
rate ได้แต่ดูเหมือนเป็นมังกรเลยเนาะแล้วก็ปีศาจนะครับผมเป็นมังกรจริงด้วยใช่ซิลเฟีย
ベル、
โอเค
ガリ、
แม่ก็น่ารักดีนะเนี่ยเอาจริงๆโอเคมาถือท้ายกับต้น
メゾン。
rate up นะครับผม อย่างน้อยก็ได้3ดาวมาเยอะพอสมควรนะเกมนี้เหลือกระชักก็ไม่ได้แย่นะฮะ ปึ๊บ มีอีกไหมมาเว้ยเอาว่า3ดาวออกอีกแล้วเฮ้ยเอาเรื่องอยู่ มาที่อย่างนี้ถือว่าดีมากนะฮะ
チョッピー、頑張って。
โชปี้
メゾン、ベル、パトラ。
ดูซิ3ดาวใครเอ่ย ผมรู้เลยไปแล้วเมื่อกี้จะใช่โยมีไหม
地下に来たのは
เกมนี้มีการันตีหมอวะ Able to Underground to Protect Yggdrasil
世界史を守るため。わらわの名か？
ชื่อของฉันก็คือ
ベリータ、
อ้าว
根の守護者、
เบ ริต้านะครับ
魔女の女王である。
メゾン、ベル。
แสดงว่าเกมนี้หลุด rate มันก็คือไม่มีการันตีเนาะก็คือหลุด rate แล้วหลุด rate เลยแต่แบบ โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ การันตีคือ30 multi เลยเหรอเฮ้ยเยอะนะเนี่ยการันตีเยอะมาก30 multi นะมันไม่ใช่เล่นๆนะไม่ท่านผู้ชม อันนี้ตู้เติมนะครับผมโอเคตู้เติมนั่นก็ต้องเติมเยอะอยู่โอเค ตัวละครทั้งหมดที่ผมได้มานะครับผมก็โอ้โห เวลต้านะครับ มันได้หยิกแก้วจริงๆแล้วถ้าเป็นตัวละครแบบพวกต้นไม้ยักษ์ผึ้งอะไรเงี้ยหยิกไม่ได้เนาะ จับมันมาแล้ววัตถุต้นไม้ อ๋อดึงหัวได้ <laughs> ดึง
外部からの衝撃を
อ๋อ โอเคแล้วถ้าเป็นผึ้งอะ เอาผึ้งจิกแก้มได้เอาร้องไห้เลยน้องโอ้โถ
ジュービーはペットでもな。
<laughs> ดูดิดูความแบบมีมเกมนี้มากๆคือชอบผมชอบจังเลยอะเกมอย่างเงี้ยโคตรชอบอะ โดนเส้นผมจริงๆแล้วแบบงานภาพ art style นี่คือทำได้ดีมากนะท่านผู้ชม
うん。
เดี๋ยวผมแบบ ใส่ของให้เลยละกันนะครับผมแล้วก็การใส่อุปกรณ์มันจะเหมือนเกมปิ้นคอนเว้ยท่านผู้ชมคล้ายๆกันเลยนะครับผมแบบคล้ายกันมากคล้ายๆปิ้นคอนเลย
姉ちゃん、道具を選ば
แต่ผมก็ชอบนะเว้ยอะไรอย่างนี้นะครับผมก็สรุปได้3ดาวมา4ตัวนะครับผม
新し
โอ้ดี3ดาว4ตัวนะครับ แล้วมีเพิ่มดาวไหมเพิ่มดาวตัวละครซ้ำ มันก็ต้องได้เยอะกว่านี้ใช่ไหมเพิ่มดาว ใช่นะครับผมต้องเยอะกว่านี้เนาะ โอ้โห อ่ะ แล้วถามว่าเกมนี้เล่นสนุกไหมนะครับผมก็เดี๋ยวพาไปเล่นสนุกแล้วกันสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะโหลดเกมนี้มาเล่นดีไหมนะครับผม
コレクションが。
อ่ะก็เกมนี้เล่นง่ายมากนะครับผมก็เหมือนแบบ เกมเล่นง่ายอ่ะมันไม่มีอะไรต้องพูดมากมากความนะผมก็อ่ะเดี๋ยวตัวละครที่เปิดได้มาเมื่อกี้ทั้งหมดใส่เลยดีกว่าลองดูหน่อยสิ
コレクションの言うことは何でも聞いてあげる。
อันนี้ตัวต้นเกมที่ผมเปิดได้นะครับผมแล้วก็นี้
期待に
นี้นี้
デスクはないのですか？
ここに。
อ่ะ เอา
うん。
เอ๊ะสีฟ้าตัวนึงเหรอ สีฟ้าเหรอสีฟ้า สีฟ้า
ここに立ってるよ。
แต่ไม่มีแท้งเลยอะดิฟ้าแถวหน้ามีแท้งไหม จะได้ ลิงก์ไอ้นี่นะผมลิงก์ความสามารถฟิลเตอร์ front สีฟ้านี่
ここね。
โอเคนะครับผม
わかった。
ลองใส่อย่างนี้ดูก่อนแล้วกัน ลองเล่นดูนะครับผมเกมนี้เล่นง่ายมากนะฮะเอาจริง
私のものを盗もうとしているのは誰っす？
แบบเริ่มมาสุ่ม3ตัวหยิบการ์ดผสม rarity เพิ่มขึ้นเพิ่มระดับนะครับผมเลือกใส่อุปกรณ์เลือกใส่ตัวละครสอนอะไรอีกเนี่ยอ๋อเล่นความเร็วคูณ3โอเค เล่นคูณ1ก็ได้นะไม่เป็นไรอันนี้ก็ซื้อตัวละครมาใส่ในสนามนะครับผมอันนี้ก็ถ้ามีตัวละครแล้วก็ซื้อซ้ำเพิ่มดาวนะครับผมทำให้เก่งขึ้น อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์สวมใส่นะครับผมเพิ่ม attack ใส่ให้ตรงนี้ เนี่ยมีอะไรให้เล่นเยอะมากใส่หมวก HP increase อันนี้นะมังกรชึบ ใส่มานะผม
休憩調理の時間か。
ไปลุย เนี่ยเกมนี้แค่นี้เลยเกมนี้เล่นแค่นี้เลยจริงๆนะเว้ยท่านผู้ชม
ママ。
หยิบการ์ดดูเงินว่าเงินพอไหมซื้อก็ไปต่อเล่นเนี่ยเล่นแค่นี้เลยจริงๆนะ
めんどくさいっす。
แล้วผมบอกเลยนะว่าเกมนี้ PVP น่าจะสนุกจริงถ้ามันเล่นหมดเพราะผมเล่นหมด PVP น่าจะสนุกมากเลยนะเว้ยเปิดเมื่อไหร่อย่าผมไปเล่นเลยแบบ
出張で来ました。よろしくお願いいたします。
คิดสภาพสู้กัน PVP มันจะเป็นประมาณไหนวะมันน่าจะสนุกมากๆเลยนะท่านผู้ชมผมบอกเลยนะแบบตั้งตารอเลยนะครับผม แล้วก็เล่นเคลียร์ซื้อของอัพดาวตัวละครผมก็ไปกด auto เลยแล้วกันนะครับผมให้มันเล่นให้ผมเองเลยแล้วกันเนาะ ระบบเกมนี้แม่งเข้าใจง่ายมากนะฮะอ๋อใช่แล้วก็ถ้าเกิดว่าอัพตัวละครขึ้น4ดาวจะมี skill พิเศษตรงนี้นะครับผมข้างล่างปึ๊บ กดใช้ก็จะปล่อย skill พิเศษตัวละครได้นะครับผมซึ่งมันดีมากเลยนะฮะ อุ้ย
戦闘にちょっとしたスリルを 加えるのが
Spice up combat fortune
今日の
new effect random ทุกๆ wave
運勢。最初難易度の低いステージだと良い効果しか出ないけど、
มีโอกาสเกิดขึ้นในทุกๆ wave หรอ ให้ผลดี บางทีผลลัพธ์ร้ายก็อาจจะเกิดขึ้นได้อ่ะฮะ
吉と出るか凶と出るか、自分の運勢を試してみてね。
อ๋อก็คือมีโอกาสดีแล้วก็โอกาสแย่นะ อ้าวอันนี้คือให้หมดเหรอหรือยังไง โอ้มันให้หมดทุก buff เลยเหรออุ้ยนึกว่าให้เลือกมันให้หมดเลย อุ้ยเจ๋งโอ้โหมีระบบนี้ด้วยชอบอ่ะชอบกว่าเดิมแล้วเนี่ยระบบ mechanic เกม ถอดสมองเล่นยังได้เลยเกมแม่งเล่นง่ายมากง่ายแบบ
ママ。
ง่ายมากอ่ะเนี่ย
あげる。
ไม่ได้อวยนะท่านผู้ชมแต่แบบมันง่ายจริงๆนะเกมเนี้ย เนี่ยทำแค่นี้เลย gameplay มันแค่นี้เลย แล้วแบบดูภาพตัวละครจีบีนั่งตบตีกันโอ้โห
これくらいは楽勝よ。
จบแค่นี้กินขาด แบบถอดสมองทิ้งไป
おお、さて
แล้วก็แบบ
次の自動で出発するよ。すぐに行ってみよう。
ดีจริงๆ อันนั้นคือ auto พออ่ะเดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไร เล่นซ้ำเหรอ อ๋อไม่ใช่ auto เล่นด่านต่อไป โอ้ระบบแม่งดี นี่ผมยังเอาระบบไม่ครบเลยนะท่านผู้ชมยังมีอีกหลายระบบเลยผมไปลองนะผมก็เดี๋ยวหลังไมค์ค่อยไปเล่นละกันตอนนี้ก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมเพราะว่าเกมนี้มันมีอะไรให้ผมทำอีกมากมายมากๆเลยนะครับผมให้ผมเล่นนะฮะแล้วก็ถ้าใครกำลังลังเลอยู่ว่าจะโหลดเกมนี้มาเล่นดีไหมบอกเลยโหลดมาเถอะท่านผู้ชม เกมนี้น่ารักโคตรคุ้มค่ากับการเล่น ไม่เสียดายสุดๆบอกเลย ต้องเล่นอ่ะเนี่ยนั่นแค่นี้อีกแก้มเนี่ยดูอ๋อแค่นี้กูก็ให้แบบ10 เต็ม 10ไม่หักนะผมเกมนี้ก็อย่าลืมโหลดมาเล่นกันนะครับผมกับ
メロンは傷つきま。
เกม Trickcal Chibi Go นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปแรกเกมนี้ก็เดี๋ยวถ้ามีคลิปที่2ก็เดี๋ยวลงให้ท่านผู้ชมดูกันอีกนะครับผมงั้นก็ถ้าสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาก่อนครับผมแล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ